สวัสดีครับ ผมครูน้อยสายบุญ วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่ง มีความดีใจมาก ที่ได้มานำเสนอ เรื่องที่น่าสนใจจากเทวโลก คือเรื่องสวรรค์ ต่อจากวันก่อน ผมได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับที่อาจารย์ไพศาลเรียกที่เย็นอยากอยู่ เพราะสถานนี้สบายอกสบายใจไม่อยากกลับโลกมนุษย์ อาจารย์ไพศาลเรียกที่นี้ว่าที่เย็น ครูบาพรหมา พรหมจักกง วัดพระพุทธบาทตากผ้า จังหวัดลำพูน เคยเปรียบเทียบที่เย็นนี้ว่าเป็นสวรรค์ วันนี้ขอนำเสนอ สวรรค์ชั้นที่สามคือ ยามาภูมิ ยามะเทวภูมิ พระโคตมพุทธเจ้าตรัสถึงสวรรค์ชั้นยามาว่าเป็นสวรรค์ชั้นที่สาม อยู่สูงกว่าดาวดึงส์แต่ต่ำกว่าดุสิต มีท้าวสุยามะเป็นจอมเทพ ไตรภูมิพระล่วงระบุว่าสวรรค์ชั้นยามาอยู่สูงกว่าดาวดึงส์ไป แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ เทวดาในชั้นนี้มีปราสาทแก้ว ปราสาททอง ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว มีสวน สระบัวสวยงาม เทวดามีกายสูง แปดพัน วา เนื่องจากสวรรค์ชั้นนี้อยู่สูงมาก แสงอาทิตย์จึงส่องมาไม่ถึง แต่สวรรค์ชั้นนี้ก็ไม่เคยมืด เพราะมีรัศมีจากกายของเทวดาส่องให้ทั้งภูมินี้สว่างไสวอยู่ตลอดเวลา เมื่อจะกำหนดวันคืน เทวดาในชั้นนี้จะดูจากดอกไม้ทิพย์ หากดอกไม้บานแสดงว่าเป็นเวลารุ่งเช้า หากดอกไม้หุบเป็นเวลากลางคืน อายุของเทวดาในชั้นยามายาวนานถึง สองพัน ปีทิพย์ ซึ่งเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านล้านของปีมนุษย์ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ถ้าชอบหรือได้รับข้อคิดหลักธรรม หรือมีประโยชน์ อย่าลืม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ และไอเดียใหม่ๆ อีกทั้งเป็นกำลังใจให้ครูน้อยในทุกๆวันนะครับ อนุโมทนาสาธุ